วิธีลบแอดมิน ลบผู้ดูแลออกจากเพจ Facebook เราสามารถทำได้ในมือถือแล้วนะครับ มาดูขั้นตอนกันเลย ขั้นแรกนะครับให้เรากดเข้าไปที่ Facebook ต่อไปมากดที่สามขีด และมาดูในส่วนของทางลัดทั้งหมด มันจะมีคำว่าเพจขึ้นอยู่นะครับ ถ้าเพื่อนๆเจอเพจแล้วก็ให้กดเข้าไปเลย จากนั้นนะครับในหน้านี้มันจะเป็นเพจทั้งหมดที่เราจัดการอยู่นะครับ ถ้าเพื่อนๆนะครับอยากจะลบแอดมินออกจากเพจไหนนะครับ ให้กดปุ่มเปลี่ยนเลย ในส่วนของเพจนั้นได้เลยนะครับ จากตัวอย่างเนาะเป็นเพจนี้ละกันนะครับ ก็กดเปลี่ยนเลย จากนั้นนะครับมันจะสลับบัญชีใช้งานให้เป็นบัญชี Facebook Fanpage ที่เราได้เลือกไว้นะครับ ถ้าเข้าหน้าแฟนเพจได้แล้วนะครับ ให้เพื่อนๆมากดที่สามขีดมุมขวาบน ต่อไปนะครับให้เลื่อนลงมาข้างล่างสุดเลยนะครับ จากนั้นกดเมนูการตั้งค่าและความเป็นส่วนตัว ต่อไปให้กดการตั้งค่า เมื่อเข้ามาที่หน้าการตั้งค่าของ Facebook ได้แล้วนะครับ ให้กดเมนูการตั้งค่าเพจ เมนูนี้เลย เมื่อเข้ามาที่หน้าการตั้งค่าเพจได้แล้วนะครับ ให้เลื่อนลงมาข้างล่าง เลื่อนมาหาเมนูการเข้าถึงเพจ ถ้าเจอแล้วนะครับ ให้กดเข้าไปเลย ต่อไปนะครับเราก็จะเจอบัญชี Facebook ทั้งหมดที่มีสิทธิ์เข้าถึงเพจนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นแอดมินหรือผู้ดูแลเพจ เราสามารถลบสิทธิ์ออกได้นะครับ ในกรณีที่เราเป็นเจ้าของเพจ หรือว่าเป็นผู้ดูแลเพจนะครับเอาง่ายๆเลยนะครับ คนที่สามารถลบคนอื่นออกได้ จะต้องมีสถานะสิทธิ์การอนุญาตขึ้นอยู่แบบนี้นะครับ ถึงจะลบออกได้นะครับ ในกรณีที่เรานะครับลบคนอื่นออกได้ เราสามารถลบได้โดยใช้วิธีนี้นะครับ ให้กดไปที่จุดสามจุดของบัญชี Facebook ที่เราต้องการลบออกจากเพจ จากตัวอย่างเนาะเป็นคนนี้แล้วกันนะครับ ต่อไปนะครับให้กดลบออกจากเพจ และมากดตรงรหัสผ่านโปรไฟล์ตรงนี้นะครับ เมื่อกดตรงนี้แล้วเพื่อนๆนะครับ ก็ป้อนรหัสผ่านบัญชี Facebook ของเพื่อนๆเข้าไปนะครับ ถ้าป้อนรหัสผ่านเสร็จแล้วนะครับ ให้กดปุ่มยืนยัน จากนั้นนะครับมันจะกลับมาหน้าของสิทธิ์การเข้าถึงเพจ และจะเห็นได้ว่าบุคคลที่เราได้เลือกไว้นะครับ จะไม่อยู่ในหน้านี้แล้ว ก็แสดงว่าตอนนี้นะครับ สิทธิ์การเข้าถึงเพจของบัญชี Facebook นั้น ได้ถูกนำออกไปจาก Facebook Fanpage นี้แล้วนะครับ บัญชี Facebook ที่เรานำออกจากเพจนะครับ จะไม่สามารถมากดแก้ไขหรือว่าดูข้อมูลเชิงลึกต่างๆ ของเพจได้แล้วนะครับ ถ้าเพื่อนๆนะครับอยากจะลบแอดมิน อยากจะลบผู้ดูแลเพจออกนะครับ ก็สามารถใช้วิธีนี้ไปกดในมือถือได้เลยนะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ